สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับพี่กัญญาอีกแล้วนะคะ ที่แอฟริกาใต้ อาทิตย์นี้ก็ยังคงเป็นอาทิตย์ที่มาซ่อมแซม Caravan นะคะ รถบ้านที่ยังปรับปรุงแก้ไขใหม่ท่านผู้ชม วันนี้พี่กัญญาก็มาซ่อมฝาหน้าฝาหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็เพิ่งสับทำเสร็จท่านผู้ชม เมื่อวานวันเสาร์เนาะวันนี้วันอาทิตย์พี่ก็เสร็จเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้ทำคลิปไว้ ฝาหลังท่านผู้ชมปกติก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่างเมื่อวานคุณพ่อกับสามีมายิง ตัวนี้ใส่ใหม่ท่านผู้ชม ปิดตายเลยท่านผู้ชม ปิดตายเลย ก็ยังคงเหมือนใหม่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ทำไม่ให้น้ำมันเข้านะคะ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หน้าต่างเก่าเอาออกนะคะ ส่วนด้านในพี่ก็กำลังใส่ไม้ไม้ฝานะคะ ด้านในคุณพ่อกับคุณสามีท่านผู้ชม ก็ยังซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะใช้งานอย่างรกรุงรังนะคะท่านผู้ชมทำเสร็จก็จะทาสีท่านผู้ชม <laughs> ทำเสร็จแล้วก็ทาสีนะคะกำลังอยู่ช่วงตกแต่งซ่อมแซมท่านผู้ชม Already look better honey <laughs> look better <laughs> ใส่ทั้ง แผ่นท่านผู้ชม
Yeah, but it's very difficult.
อืม แล้วก็จะยิงอะไรใหม่นะคะท่านผู้ชม
What the hell? Trek hom nou die kak. Sien ek kom die gom uit.
Ja? Sal hom plak. Sal hy kan geboor kry.
Ek sien nou waar dit onder. Ek kan nie daar bo inkom nie.
Ek kan nie.
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการทาสีนะคะท่านผู้ชม
Look beautiful.
ตอนนี้เราก็ได้ยินยิงแม็กนะคะ อะไรเรียบร้อยแล้วเนาะพวกสกรูอะไรให้มันแน่นนะคะ ตรงที่นอน พี่ก็มาลงชะแลกนะคะ สีเคลือบไม้
This is a this this is a marine varnish, so water can't go in into it.
เนาะ ป้องกันแมลงแล้วก็น้ำก็ไม่ซึมซับนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวทาเสร็จเดี๋ยวมันก็สวยนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วท่านผู้ชม ลงวานิชเสร็จเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมลงเชลก ก็